สวัสดีครับพี่พี่ FC IZE USED CAR วันนี้น้องมีรถดีๆ มานำเสนอพี่พี่ FC IZE USED CAR 1 คัน จัดให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ปีใหม่ ไม่ได้มีลูกค้าแค่คนเดียว ช่องเรา Subscribe แสนกว่าคน เราต้องให้ของขวัญปีใหม่กับหลายๆ คนนะครับ ใครที่ชอบรถรุ่นนี้นะครับผมปีใหม่ๆ ราคาไม่แพงนะครับ แนะนำคันนี้นะครับ คันนี้คือ HONDA CITY มือเดียวป้ายแดงออกห้างโอนเปลี่ยนชื่อ นามสกุลเดียวกันภายในบ้านเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เป็นปี 2008 เป็นรถ turn จากโชว์รูมมาให้นะครับผมน้องนะครับเอามาจัดโปรปีใหม่ให้กับพี่ๆ ไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ ขายให้ในราคาแค่แสนต้นๆนะครับ แต่รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องเกียร์จบ ช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวย สีสันสวยนะครับ เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่น แล้วก็ให้คาแคร์ขัดเคลือบสีให้เท่านั้นเองนะครับ โดยรวมสวยงามนะครับ และที่สำคัญคันนี้มีพลังงานทางเลือกอย่าง LPG มาให้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันยังไม่พอสำหรับเครื่อง 1.5 ประหยัดพลังงานทางเลือกอย่าง LPG อีกนะครับ ตกกิโลละแค่1บาท20 สตางค์โดยประมาณนะครับผม ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กของ HONDA CITY ปีใหม่กว่าคันนี้ ปีใหม่กว่าตัวนี้นะครับ เจ้าของเก่าใส่มานะครับ พร้อมยางโตโยไทยปี 21 ทั้ง 4 เส้น ดอกหนาใช้งานได้อีกหลายปีหรือหลายหมื่นโลนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานเนื้อตัวสะอาดสะอ้านดีนะครับผมนี่นะฮะรถโดยรวมขับขี่โอเคเลยนะครับ ป้ายทะเบียน 1844 แบบนี้มีราคาแล้วครับ แต่อาจจะไม่ได้แพงมาก 7-8 พันขายได้อยู่แล้ว เราให้ไปด้วยนะครับ 1844 นะฮะ ภายในสวยงามนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับ เบาะหนังดำนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาด เบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ กุญแจมีรีโมท กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับ กุญแจล็อกเทคก็มีให้ด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่1 0 0 0 0เอ้ย290,000 กว่ากิโลนะครับ 290,000 กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี 2008 ถือว่ารถใช้งานปกตินะครับ คอนโซลถือว่าไม่สกปรกนะครับ ไม่สวยงามนะฮะเขาแค่ปิดอันนี้มาครับ เพราะว่าเป็นรถคนแก่ใช้งานนะครับ เขาก็จะปูพรมมาอย่างเดียวนะครับผม ภายในสวยนะครับหรือทิ้งก็สวยนะครับ หรือใครชอบก็ใช้งานได้นะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ HONDA CITY เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับผมไอเบาะชุดนี้เจ้าของเก่าเพิ่งทำมาได้ไม่นานนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ รถโดยรวมโอเคเลยนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเติมน้ำมันขับได้เลยเติม LPG ขับได้เลยนะฮะ นี่นะฮะรถสวยงามนะครับผม จัดโปรปีใหม่ให้กับพี่ๆ FC นะครับ น้องไม่มีที่จอดแล้วนะครับ จัดให้เลยนะครับ ในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับ ในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้น ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับ City นะฮะ มีตัว LPG ถังแคปซูลมาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบแบบหัวฉีดสตาร์ทเป็นน้ำมันแล้วก็ตัดเป็น LPG เองนะฮะ ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงหลังเดิมๆจากโรงงานนะฮะ สวยงามนะครับผม รถโดยรวมผมถือว่าโอเคเลยนะครับ สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาแค่แสนต้นๆ คันนี้ service ที่ศูนย์แล้วก็ service ที่ตามพวกบีควิกแล้วก็ศูนย์บริการชั้นนำอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ บางคนบอกว่าพี่ครับรถติดแก๊สรถติดนู่นติดนี่มันจะดีเหรอครับ รุ่นนี้มี CNG โรงงานนะครับ รุ่นนี้มี CNG โรงงาน Honda เขาคิดค้นมาแล้วว่าเครื่องตัวนี้มันตอบสนอง LPG ได้ CNG ได้ ไม่งั้นเขาไม่มี CNG โรงงานออกมาหรอกครับ ไม่มีปัญหาใดๆกับการติดตั้งแก๊สหรือติดตั้ง LPG นะฮะ เครื่องเป็นเครื่อง iVTEC เดิมจากโรงงานหัวฉีด LPG นะครับ ห้องเครื่องไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มมีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานตามวิดีโอที่ท่านได้เห็นแบบ 4K เลยนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีและเครื่องตัวนี้ support สำหรับพลังงานทางเลือกอย่าง LPG หรือ CNG อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามี CNG โรงงานก็ใช้เครื่องตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับผม กว่าเขาจะคิดค้นกว่าเขาจะทดลองนะครับ เขาใช้เวลานานพอสมควรจึง launch product ออกมานะครับผม แต่คันนี้เป็นพลังงานทางเลือกอย่าง LPG นะฮะ ไม่ใช่ CNG นะครับ LPG ข้อดีกว่า CNG ดียังไง หาเติมง่าย ราคาถูกกว่า นะครับ แล้วก็เติมเต็มถังวิ่งได้ไกลกว่านะฮะ นี่นะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ ขับขี่ดีนะครับผม วิทยุต่างๆ ใช้งานได้ดีนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวแล้วนะครับผมภายในก็ถือว่า กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ City นะครับผมขับขี่ดีช่วงล่างโอเคนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมพวงมาลัยนี่ไม่ลอกเลยนะฮะ สวยงามนะครับผมใครที่อยากได้นะครับโปรปีใหม่แบบนี้นะครับราคาเล้าๆแบบนี้แสนต้นๆเท่านั้น ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมรับรองราคาเบาๆเล้าๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเดินทางกลับต่างจังหวัดขับรถส่วนตัวไปโบนัสออกแล้วซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมนะครับคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมากอะไหล่ก็ถูกไม่แพงแล้วก็เป็นรถที่ไม่จุกจิกซ่อมบำรุงแต่ละครั้งก็ถือว่าราคาสบายกระเป๋านะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพี่มีรถอยู่แล้วอยากให้ญาติอยากให้น้องอยากให้ลูกอยากให้หลานได้เอารถดีๆไปใช้งานแนะนำแชร์คันนี้ออกไปนะครับแชร์คันนี้ออกไปรับรองคุณคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณเสียแน่นอนขอบคุณครับ